ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดละ ยกมาไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะคะเราก็จะเอาของมารวมกัน
ค่ะ
เวลาผัดนะคะเดี๋ยวเราก็จะ จัดของนะคะใส่จานแล้วก็ผัดแป๊บเดียวนะคะ
ค่ะ
ใช้ไฟไม่ ใช้อะไรนะคะใช้เวลาในการผัดไม่นานนะคะ ไว้เลื่อนไปนิดหนึ่งก็ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันที่ทอดเนี่ยค่ะ มาใส่ในกระทะผัด นะคะไก่ผัดเม็ดม่วงนะคะก็จะรับประทานได้ประมาณสัก 4-5 คนนะคะเนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะเราก็จะมีเครื่องปรุงนะคะคือส่วนของ ไก่ที่เราหมักแล้วก็นำไปทอดนะคะมีเม็ดมะม่วงทอดนะคะมีพริกแห้งทอดแล้วก็จะมีเครื่องปรุงรสนะคะ
ค่ะ
มีต้นหอมมีหัวหอมนะคะพวกนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพริกแดงนะคะจะได้สีสันสวยแล้วก็มีเครื่องปรุงรสก็จะมีซีอิ๊วขาวมีน้ำมันหอยมีน้ำตาลมีซอสพริก
ค่ะ ค่ะ ซอสพริกค่ะ
ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะผัดนะคะวิธีขั้นตอนการผัดนะคะเราก็จะเริ่มจากการที่เอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนะคะพอร้อนนะคะเราก็จะเอาหอมใส่หอมใหญ่ใส่ลงไปก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเทส่วนที่เราเตรียมเอาไว้นะคะลงไปในกระทะเลยนะคะ
ค่ะ
คราวนี้เราก็เตรียมผัด ค่ะเดี๋ยวครูเอาพริกแดงใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็เครื่องปรุงรสทั้งหลาย อ้าวเตรียมหอมใหญ่ไปทางนี้ ทัพพีไอ้ตะหลิวเหรอคะอยู่ด้านข้าง
ตักน้ำมันค่ะ
นี่ก็ได้ ช้อน1ช้อนโต๊ะ1-2 ช้อนโต๊ะไม่มันมากคนกลัวอ้วนอันนี้แต่ว่าไก่ผัดมะม่วงก็ต้องมันนิดหนึ่งนะคะ
หนึ่ง ค่ะ
เดี๋ยวตั้งให้ไฟแรงๆหน่อยแล้วค่อยใส่หอมลงไป
ค่ะ
ผัดให้พอหอมหอมนะคะ เหลืองๆหอมๆเราก็จะเทส่วนที่เราทอดทั้งหมดนะคะก็คือไก่
ส่วนปรุงรส
เม็ดมะม่วงนะคะแล้วก็
พริกแห้ง
พริกแห้งนะคะ
ค่ะพริกชี้ฟ้า
พร้อมกับค่ะ พร้อมกับเครื่องปรุงที่เราเทไว้แล้วนะคะ
ค่ะ ก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ2 ช้อนชาน้ำมันหอย2 ช้อนโต๊ะ
ใส่จานเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวเราก็จะผัด
ค่ะน้ำตาลทราย1 ช้อนชา
แป๊บเดียวค่ะใส่ต้นหอมที่หลัง ร้อนหรือยังเอ่ย
ร้อนแล้วค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ
ยัง
ยังเหรอคะ
<laughs> ใช้ไฟแรงแล้วเราผัด
สุดแล้วค่ะสุดแล้วค่ะแรง
ให้ควันขึ้นนิดๆเพราะผัดแป๊บเดียวนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
แบบเหมือนที่เขาผัดนะเขาจะใช้พวกอาหารจีนเขาใช้ค่ะกระทะกลมๆมีด้ามใช่ไหมคะผัดแล้วก็เขย่าเขย่าแต่ว่าเราคงไม่มีแรงเขย่า
ฟู ใช่ไหมคะ ค่ะ เรา เราคงเขย่าไม่ได้อะค่ะ
เขย่าไม่ไหวกระทะอย่างนั้นมีอยู่ที่ข้างล่างนะคะที่ในห้องเรียนของเราแต่เราก็ไม่เคยมาเขย่าสักทีนะคะหนัก
กระทะหนักเหลือเกินค่ะ ค่ะ ข้อไม่แข็งแรงค่ะ
ค่ะพวกสตรีที่บอบบางนะคะ เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวพอควันขึ้นหน่อยนะคะเราก็จะใส่หอมลงไป
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเห็นไหมเราก็จะใส่หอมลงไป ค่ะผัดให้หอมแบบสลดสลดนิดนึงนะคะแล้วก็ให้หอมแบบมีกลิ่นหอมของน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ผัดไฟแรงนะคะหอมก็จะไหม้นิดๆไม่เป็นไรนะคะ ทำไมก็ไม่ต้องคิดมากนะคะกำลังผัดถูกวิธี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะหอมเริ่มไหม้นิดๆนะคะเราก็จะเอาเครื่องปรุงหมดใส่ลงไป
ต้องค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผัด เก่งจังเลยค่ะ พอแล้วใส่ต้นหอม พอค่ะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ดับไฟแล้วนะคะ
ค่ะดับไฟเลยค่ะง่ายไหมคะ เราจะไม่ผัดจนหอมนิ่มแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็ อันนี้ก็ใช้ได้ละ
ค่ะ
นะดูหน้าตาก่อนหน้าตาเอียงกระทะนิดนึง หน้าตา ของไก่ผัดเม็ดมะม่วงเห็นไหมคะจะมีสีของซอสพริกนะคะเป็นสีส้มอ่อนๆค่ะนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีเครื่องปรุงนะหน้าตาสวยงามนะคะมีหลากหลายสีนะคะ
แดงแดง
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปเทใส่จาน
ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ มาช่วย
สองค่ะ
เดี๋ยวคอยตักใส่จานก็แล้วกัน ได้กลิ่นหอมเลยนะคะ ถนัดไม่เอ่ยคนเขี่ย
ถนัดค่ะ กลัวจะออกนอกจานค่ะ <laughs> พอดีเลยค่ะ
<laughs> พอดีเลยค่ะพอดีออกใช่ไหมคะ
ยังไม่ทันขาดคำเลยค่ะ
สมดังปากที่พูดไว้ ออกแล้วก็แล้วไปนะคะแสดงว่านี่เขาไม่อยากจะอยู่เป็น
ค่ะอร่อยมากค่ะ
เพื่อนกันที่เดี๋ยวเราก็มาจัดหัวจานนิดหน่อยนะคะ อาจจะใช้กระดาษเช็ดนิดนึงค่ะด้านข้างเมื่อกี้เราลืมเตรียมหัวจานไว้ ไม่เป็นไร
นี่ค่ะมีค่ะหัวจานนะคะมาเลยค่ะ
ต้องถ่ายใส่จานเหรอคะนี่เราก็ใช้ผักก็ได้ค่ะขอยืมกรรไกรคุณนิดนึง ให้คุณเลือกก่อนนะนี่ นะคะ เราอาจจะใช้ ผักนะคะใช้กรรไกรตัดหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ กรรไกรที่ทำอาหารนะคะเราก็จะแยกออกมา จากกรรไกรตัดผ้านะคะเราซื้อมาได้นะคะเราก็จะม้วนๆผักนะคะเราตัดก้านทิ้งแล้วนะคะเราก็ม้วนๆนิดนึง ม้วนนะคะดูให้เป็นพุ่มๆอย่างนี้
กุหลาบ
<laughs> แหมดูเป็นกุหลาบเก่งจังเลย <laughs> ดูให้เป็นพุ่มแบบใบไม้อะไร
เอาเหรอคะ
ค่ะถ้ามันสูงเกินนะคะเราก็กรรไกรตัดที่ปลายนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเราก็มาวางอย่างนี้ นะคะเอาดอกไม้ที่เราแกะนะคะมาวาง ก็จะง่ายๆนะคะเดี๋ยวใบไม้ มาแต่งนะคะแล้วก็เอากระดาษเช็ดนิดหนึ่งใบไม้ค่ะอยู่ไหนเอ่ย
ค่ะ
นี่ค่ะเราก็ใช้วิธีเขี่ยพวก พริกนะคะให้ขึ้นมาอยู่ข้างบนสวยๆ เดี๋ยวเราก็มีเวลาทวนสูตรอีกนิดนึงวันนี้เราทำแบบไม่ต้องยุ่งมากเดี๋ยวแล้วแต่เสียบดูว่าตรงไหนสวยกี่ใบนะคะ
เอากี่ใบดีคะ
มีคนว่าเสียบมากเกินเดี๋ยวไม่สวยอันนี้ก็คงจะสวยแล้วมั้งนะ
โอ้โหงามเลยค่ะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำให้หั่นยังไงให้สวย หรือว่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาจะมีคนจับภาพให้เราสวยๆเองเนาะน้องเขาจะ จับภาพได้สวยกว่าเรา <laughs> เดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมแล้วก็วิธีท
ใช่แล้ว ส่วนผสมนะคะก็มีเนื้อไก่200 กรัม
ำอะไรวันนี้ยังไม่บอกท่านผู้ชมเลย
อ๋อไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีเนื้อไก่200 กรัมซอสปรุงรส 1-2 ช้อนชา เหล้าเฉาชิง2ช้อนชาหรือเหล้าจีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แป้งสาลี 1-2 ช้อนโต๊ะต้นหอม2ต้นหอมใหญ่หั่นครึ่งหัวพริกชี้ฟ้าแดง1เม็ด พริกแห้งเม็ดใหญ่2เม็ด เม็ดมะม่วงหิมพานต์50 กรัมซีอิ๊วขาว2ช้อนชาน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนชาซอสพริก1ช้อนโต๊ะน้ำมันพืชสำหรับทอดค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนผสมแล้วก็วิธีแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะของไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
เครื่องปรุงค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เตรียมไก่ก่อนนะคะโดยการล้างไก่เสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นให้ใหญ่ๆนิดนึงนะคะไม่ได้หั่นบางๆแบบมา
ค่ะ ล้างไก่ หั่น ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ผัดอาหารทั่วๆไปหั่นให้หนาๆหน่อยนึง
ค่ะ จะได้เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็นำมาหมักกับ
ซอสปรุงรส
และ
และเหล้าจีนค่ะสัก10 นาที
ค่ะถ้าไม่มีเหล้าจีนนะคะ ถ้าไม่มีเหล้าจีน
ก็ใช้เหล้าไทยค่ะ
<laughs> ค่ะ นะคะถ้าไม่มีอีกอ่ะไม่มีอีกรอบหนึ่ง
ไม่มีก็ไม่ต้องใช้
<laughs> ค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะแต่ถ้ามีก็จะอร่อยใช่ไหมคะเราก็ต้องสอนแบบอร่อยก่อน
ใช่ค่ะจะมีกลิ่นหอมค่ะเหมือนอย่างเงี้ยค่ะจะได้กลิ่น
ค่ะ ค่ะแม่เที่ยวขยับจานเขานะเขากำลังจับภาพอยู่
เหรอคะ
<laughs> เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็หมักไว้ 10-15 นาที
ค่ะ
แล้วเราก็พอได้เวลานะคะเราก็โรยแป้งสาลีลงไปในเนื้อไก่ใช่ไหมคะแล้วเราก็นำไปทอดนะคะวิธีทอดเนื้อไก่นี้ต้องใช้ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใช้ไฟแรงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ไฟแรงค่ะ
ค่ะแล้วก็ทอดนะคะแป๊บหนึ่งนะคะพอสีได้นะคะไก่สุกค่ะไม่ต้องให้สุกจนแห้งแข็งนะคะ
ค่ะ เหลืองๆหน่อยค่ะ ค่ะ
เราก็เอาขึ้นมานะคะเสร็จแล้วเราก็นำมา
ใช่ค่ะ
ทอดเม็ดมะม่วงนะคะเม็ดมะม่วงนี่ก่อนทอดต้องไปทำอะไรก่อน
ใช่ค่ะ ล้างก่อนค่ะต้องล้าง
ล้างหรือว่า
เอาไปลวก
ลวกในน้ำเดือดนะคะเพื่อให้สีของเม็ดมะม่วงเนี่ยไม่ดำเวลาทอดถ้ามันแห้งนะคะพอเราใส่ไปปุ๊บเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวดำใช่ไหมคะ
ก็สีก็ดำค่ะเราต้องล้างนิดนึงค่ะไม่สวยงามนะคะแล้วก็เวลาที่ไปลวกในน้ำเดือดนี้นะคะ
ไม่สวยงาม
เม็ดมะม่วงจะมีความนุ่มด้วยนะคะแล้วพอมาทอดก็จะทำให้กรอบนุ่มไม่แข็งกระด้างเม็ดมะม่วงเนี่ยเป็นนางเอกของไก่ผัดเม็ดมะม่วงเพราะฉะนั้นเราจะไปเอาเม็ดมะม่วงหักมะม่วงซีกที่เราทำเบเกอรี่ไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่สวยงาม ค่ะ
เลือกมาเป็นคู่ๆเลยจะได้สวยงามนะคะเสร็จแล้วพริกแห้งนะคะเราก็ตัดเป็นท่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดเป็นท่อนๆนะคะประมาณสัก
ค่ะ 2 เม็ดอ๋อขนาดใช่ไหมคะครึ่งนิ้วค่ะ
ครึ่งนิ้ว ฟุตก็ได้นะคะไม่ใช่ครึ่งนิ้วของเรานะมันจะยาวแต่ไม่เป็นไรวันนี้ยาวไปหน่อยหนึ่งเพราะนิ้วฟุตเรายาว
ค่ะ ค่ะ สวยงามนะคะ
ค่ะ นะเราก็ตัดเป็นท่อนๆพริกนี่เราต้องดูพอตัดแล้วเราต้องดูว่าข้างในนี่มีเชื้อราหรือเปล่าอย่าเอามาใช้นะคะทิ้งไปเลยแล้วก็หยิบเม็ดใหม่มาใช้พริก2เม็ดนะคะตัดเป็นท่อนๆๆเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องไป
ค่ะ ค่ะ ล้างน้ำค่ะ
ล้างน้ำเหมือนกันนะคะแล้วก็นำมาทอดไฟแรงหน่อยหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไฟแรงๆน้ำมันร้อนจัดอย่างนี้นะคะใส่ไปปุ๊บนี่เราก็ช้อนขึ้นได้เลยแต่เมื่อกี้เราทอดน้ำมันไม่ค่อยร้อนนะคะน้ำมันเราไปทอดไก่มั่งอะไรมั่งนะคะเราไปหลีไปปรับนะคะกลัวไหม้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทอดนานนิดนึงก็ไม่เป็นไรสียังสวยเหมือนเดิมนะคะเราทอดของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
หอมใหญ่เราก็หั่นเป็นชิ้นโตๆหน่อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาหั่นต้นหอมนะคะให้เป็นท่อนสั้นๆเตรียมแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง
ค่ะแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง
หั่นเป็นเส้นยาวๆใหญ่ๆหน่อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
พอเราเตรียมของทั้งหลายหมดแล้วนี่นะคะ เราทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็เอาไก่ที่เราทอดแล้วนะคะเม็ดมะม่วง
ค่ะ มะม่วงค่ะพริ
แล้วก็พริกแห้งที่ทอดนะคะ
กแห้งค่ะแล้วก็พริกชี้ฟ้า
ค่ะเสร็จใส่ลงไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปผัดวิธีผัดนะคะเราก็เอาน้ำมันที่เราทอดไก่นี่แหละมาสัก
ค่ะใส่เครื่องปรุงรส ค่ะใส่กระทะสัก2 ช้อนโต๊ะ
1 ถึง 2ช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะก็ตั้งนะคะพอกระทะเริ่มร้อนนะคะ
ค่ะก็ถึงเอาหอมใหญ่ใส่
มีควันนิดๆเราก็เอาหอมใหญ่ลงไปผัดนะคะ
ผัดค่ะ
ผัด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 นะคะให้เสร็จเรียบร้อย ใช้ไฟแรงๆนะคะสังเกตดูหอมก็จะไหม้นิดนึงไม่เป็นไรนะคะจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาเครื่องปรุงที่เราอยู่ในจานนะคะที่เรามีไก่มีอะไรเรียบร้อยนะคะเทใส่ลงไปเลยทั้งเครื่องปรุงและที่เราปรุงไว้แล้วนะคะเทใส่ลงไปแล้วก็ผัดปุ๊บเดียวนะคะใส่ต้นหอมก็เอาขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ค่ะ
ก็จะได้น่ารับประทานเพราะว่าถ้าผัดนานนะคะมันก็จะ
นิ่ม
ค่ะผักเผือกก็จะนิ่มนะคะเวลาผัดนี่จะไม่มีน้ำเลยนะคะจะแห้งๆเพราะเป็นอาหารที่แห้งๆท่านผู้ชมอาจจะไปทำเผือกทอดนะคะเผือกนะคะแล้วก็โรยแป้งนิดๆแล้วก็มาใส่ในตะกร้อตะกร้าอะไรพวกนี้นะคะที่เป็นคล้ายๆทรงกระบวยอย่างเงี้ยค่ะสองอันนะคะอันนึงก็ใส่ข้างล่างนะคะแล้วอันนึงว่างๆนะคะทับข้างบนแล้วก็เอาไปชุบใน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนของน้ำมันร้อนๆนะคะไปทอดในน้ำมันร้อนเผือกตะกร้านี่ก็จะมีลักษณะกรอบใช่ไหมคะเราก็เอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราผัดเนี่ยค่ะไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะใส่ลงไปในนั้นแล้วก็เสิร์ฟนะคะก็จะสวยงามยิ่งขึ้นแต่วันนี้เราไม่มีเวลามาซอยมาทำตะกร้านะคะเราก็ใส่จานนะคะ
ค่ะ ใส่ สวยงามค่ะ ค่ะ
ขนาดใส่จานก็ยังดูน่าทานเลย <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปทำเผือกที่เป็นตะกร้าข้างล่างนะคะ
ค่ะ
ดีไหม นะเดี๋ยววันนี้นะคะท่านผู้ชมที่ดูวิธีการทำแล้วนะคะอาจจะดูไม่ยากนะคะท่านผู้ชมลองไปทำดูค่ะนะคะวันนี้เราก็ใช้สอนในห้องเรียนเหมือนกันนะคะก็มีนักเรียน
ค่ะ
ทำแล้วก็รับประทานกันนักเรียนก็ว่ารสชาติอร่อยดีนะคะ
ค่ะ
ก็ชอบกันนะคะก็จะเป็นอาหารที่ทำง่ายๆเพราะว่าบางครั้งนี่อาหารที่ทำยากๆท่านผู้ชมก็แบบไม่อยากจะทำนะคะก็ขอให้สลับอาหารยากง่ายด้วยกันก็แล้วกันนะคะเพราะท่านผู้ชมเนี่ยมีหลายกลุ่มนะคะกลุ่มนั้นก็อาจจะสนใจเรื่องนั้นกลุ่มนี้ก็อยากสนใจเรื่องนี้นะคะก็เราก็จะจัดให้ถูกใจนะคะเกือบทุกกลุ่มนะไม่ใช่เกือบทุกคนเกือบทุกกลุ่ม
ไม่อยากทำ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะท่านผู้ชมก็ติดตามชมรายการของเรานะคะก็อีกไม่กี่สัปดาห์นะคะก็สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สิคะ
สัปดาห์นี้
นะคะ ค่ะก็เป็นวันครูแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปงานวันครูกันนะคะแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ว่าเป็นครูอยู่นะคะก็คงจะระลึกถึงพระคุณของครูที่อบรมสั่งสอนลงมานะคะให้เรามาเป็นครูเหมือนกันนะคะตัวดิฉันก็เหมือนกันค่ะก็คงจะนึกถึงนะคะพระคุณของคุณครูทุกท่านนะคะที่สอนมาตั้งแต่
ค่ะ
เด็กๆนะคะจนถึงสอนวิชาชีพนะคะให้เรามาประกอบอาชีพนะคะแล้วเราก็คงจะไม่ลืมคำสอนครูเพราะว่าครูทุกท่านนะคะก็คงสอนให้เราเป็นคนมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะคะแต่บางครั้งถ้าเราไม่ดีนี่เพราะว่าเราลืมคำสอนครูไปมั้ง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะท่านผู้ชมก็นึกถึงวันครูนะคะก็นึกถึง คุณธรรมจริยธรรมที่คุณครูนะคะสอนมาไม่ว่าจะดุจะว่าเรานะคะแต่ว่าท่านก็รักเรานะคะก็สอนเรามาด้วยความรักนะคะค่ะวันนี้นะคะดิฉันกับคุณวรรณิภาคงต้องลาท่านผู้ชมแล้วนะคะสัปดาห์หน้านะคะเราก็กลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ